ถึงอินเดียแล้วครับทุกคน เราได้ผ้าต้อนรับด้วยนะจ๊ะอ่านมัสเตนมัสเตทริปนี้สนุกแน่นอนจ้ารอรถนะคะ เพราะเราก็จะไปต่อแล้วเนาะ ไปที่เมืองปูเน่นะคะ ตอนนี้เขากำลังรับเพื่อนๆอยู่นะจ๊ะข้างใน แกอยากจะเมาส์สนามบินมาก ไม่เคยเจอไปมาหลายประเทศแล้วเหมือนกันเจอสนามบินที่อินเดียนี่แหละตมนานมากจ้า แล้วก็สนามบินใหญ่มากนะจ๊ะ ที่นี่มุมไบนะคะ คนไทยอ่ะมีหลายคณะเลยที่เขามาทำบุญเนาะ เรียกว่าได้ว่ามาแสวงบุญปะวันเกิดพระพิฆเนศนะคะ หลังจากอยู่ที่อินเดีย สิบ วันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เลิกกลับไทยแล้วนะครับ สิบ วันที่อินเดียก็เกินความคาดหมายนะครับ กี่ครั้งแล้ว
แล้วจะกลับมาอีกไหม
ก็มาสามรอบแล้วนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่เหนือความคาดหมายคือที่สุดทั้งตากฝนตากแดดตากลมเหยียบน้ำเน่า เดินเท้าเปล่า หกเจ็ด กิโลทุกคน Amazing มากก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีความอดทนได้ขนาดนี้ แต่ก็เห็นคนอินเดียที่เนี่ยเขามีความอดทนมากกว่าเราอีกอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ประเทศไทยชีวิตเราสบายมากทำไมเราต้องมาตากตำที่นี่ แต่ก็ดีครับได้ฝึกความอดทนนะครับ แล้วก็เรามางานพระพิฆเนศนะครับจตุรถี ซึ่งเราก็มาไหว้องค์พ่อพิฆเนศนะครับ ก็ไปปูเน่ไปองค์ดักคุเศษนะที่เป็นอ่าองค์ที่รวยที่สุดในโลกนะครับ ประดับองค์ด้วยทองคำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่ใครสำเร็จเนี่ยก็จะมีคนเอาทองคำมาถวายนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นพระพิฆเนศที่รวยที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็คนอินเดียเขาบอกว่าท่านเนี่ยมีคลังที่เก็บทองคำนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอินเดียเกิดวิกฤตเนี่ยสามารถเอามาช่วยอินเดียทั้งประเทศได้เลยนะ ก็โอ้โห Amazing มากนะครับ เห็นแล้วก็มหัศจรรย์มากนะครับ แล้วก็เห็นพลังศรัทธาความศรัทธาของคนอินเดียที่เขาศรัทธาพระพิฆเนศมากๆนะ เราก็รู้สึกว่าโอ้โห เราเห็นคนไทยเนาะไปวัดมันคนละ feel เลยทุกคนที่เนี่ยทุกคนคือยอมทำทุกอย่างเนาะแม้กระทั่งรอแบบ สิบแปด ชั่วโมง เพื่อที่จะได้ไปกราบสักการะองค์พ่อพิฆเนศนะ แค่แบบแป๊บเดียวทุกคนแค่เอาหัวไปจุ่มเท้าแค่เนี้ยทุกคนแล้วก็วันสุดท้ายแล้วก็ไปส่งองค์พ่อพิฆเนศแล้วก็จะไปลอยทะเลสาบนะครับก็โหคนก็ไปส่งองค์ลาบักองค์ลาบักจะเป็นองค์ที่มีคนเข้าสักการะเยอะที่สุดประมาณสี่ล้านคนทุกคนก็เห็นพลังศรัทธาเนาะบางคนนี่แบบว่ายน้ำตามเลยนะเพื่อไปส่งองค์ลาบักอะแล้วก็เลยบอกโหคนอินเดียที่สุดจริงๆเรื่องความศรัทธาเนาะก็ไม่เคยเห็นที่ไหนที่แบบคือศรัทธาแล้วทำได้ขนาดเนี้ยก็ก็ยกให้อินเดียเป็นเมืองแห่งความศรัทธาแล้วกันนะครับพยายามมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะสำหรับที่อินเดียนะ